กินเนื้อมากๆถามว่าทำไมไม่ได้กินเนื้อ เพราะว่าที่บ้านนี้เขากินผักกัน ก็คือเราได้ไก่หนึ่งตัว แล้วก็ได้ขาหมูเยอรมันมา แล้วก็ของอื่นๆอีกก็มีไวน์2ขวด <laughs> เราได้ไวน์มาสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Honey Ptk Channel นะคะ จากในคลิปที่แล้วที่เราได้ทำไว้ในเรื่องของ How to มาออสเตรียอย่างไรในช่วงโควิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้งกันในช่วง Lockdown ก็คือตาม ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านอาหารต่างๆเขาปิดนะคะ อยู่ในช่วง Lockdown แต่ว่าตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ หรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่ ยังเปิดให้ซื้อของ มีอาหาร มีเครื่องใช้ สาธารณูปโภคต่างๆ ที่ให้ใช้อยู่ ให้ซื้ออยู่ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ช็อปที่เราจะไปนั้นมีอะไรกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้คือเรามาถึงได้ประมาณสัก 2-3 วันแล้ว ก็คืออยากกินเนื้อมากๆ ถามว่าทำไมไม่ได้กินเนื้อ เพราะว่าที่บ้านนี้เขากินผักกัน ก็คือแต่ว่าวันนี้ มีสปอนเซอร์ใจดีจะพาเราไปซื้อเนื้อ ก็คือไปดูกันว่าเราจะได้เนื้ออะไรมากินนะคะ ไปกันเลย
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย พอเราเข้ามาข้างในนะคะ จะเห็นว่าจะมีของประดับคริสต์มาสต่างๆนะคะ วางอยู่ข้างหน้าประตูเลย แล้วก็ส้มที่นี่คือลูกใหญ่มากค่ะ ผักผลไม้ต่างๆ ก็คือเขาก็ยังมีอยู่คล้ายๆกับของไทยบ้านเรานะคะ แอปเปิลที่นี่คือเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นฟักทองนะคะ เขาจะ paint เป็นรูปน่ารักน่ารัก มีตา มีปากด้วยนะคะ คือน่ารักมากเลย ที่เห็นนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนอาหารญี่ปุ่นด้วย มีซูชิ มีโมจิต่างๆนะคะ นี้ที่เห็นนะคะจะเป็นชีสนะคะ ในโซนของชีส คือจะเห็นว่ามีชีสเยอะมากเลยค่ะ หลายชนิดหลายประเภทมากเลย ต่อไปนะคะ เราก็มาในโซนของติ่มซำ คือคล้ายๆติ่มซำบ้านเรานะคะ ก็คือเหมือนเกี๊ยวเหมือนติ่มซำ ข้างในก็จะมีแบบหลากหลายไส้นะคะ เขาเรียกว่า ทอร์เทลโลนี่นะคะ ก็คือข้างในจะมีไส้ผักไส้ครีมอะไรต่างๆนานา มีไส้เนื้อด้วย ก็คือมีหลายรูปแบบหลายไส้ด้วยนะคะ คือสามารถเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของพวกครีมชีสนะคะ ครีมที่ใช้ทาหน้าขนมปังนะคะ คือมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ คือตามที่โชว์อยู่คือมีเยอะมากเลยนะคะ ในพวกของพวกเป็นครีมที่ใช้ทาหน้าขนมปังนะคะ สามารถเลือกดูเลือกช็อปได้เลยค่ะ มีเยอะมากสำหรับคนที่นี่นะคะ ในส่วนของขนมปังที่นี่ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ที่เห็นจะเป็นพวกขนมปังที่มีรสชาติหวานๆนะคะ แล้วก็พวกขนมปังหลายประเภทมากเลย มีเยอะมากเลยค่ะ โซนที่น่าสนใจอีกโซนนะคะ เป็นโซนเหมือนของไทยของเอเชียนะคะ เหมือนของเอเชียและเราก็เจอที่ร้านของที่ช็อปของที่ออสเตรียมีไทย รอยไทยด้วย มีกะทิรอยไทยด้วยจาก ไทยเลยจากไทย คือแบบครั้งแรกเลยที่เจอรอยไทยใน Austrian shop นะคะ ในออสเตรีย shop เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นของไทยบ้าง แต่เขาก็มี มะพร้าว มี coconut เหมือนกัน แต่ว่า ไม่เหมือนกับของไทย คือค่อนข้างจะข้นเข้มข้นมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่เป็นของไทยอีก โซนต่อไปนะคะเป็นโซนของไวน์อันนี้มีไวน์หลากหลายให้เลือกมากมายเลยนะคะ ตามป้ายนะคะ มันจะแบ่งเป็นโซนๆนะคะว่าเป็นของ เมืองไหนวิลเลจไหนนะคะ เป็นไวน์แต่ละประเภทนะคะ ที่นี่น่าสนใจมากค่ะ มียานิลากีด้วย ใช่หรือเปล่า อันนี้จะมีโซนที่น่าสนใจอีกโซนหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีเครื่องรับคืนขวดด้วยนะคะ เป็นขวดแก้วนะคะ ถ้าเอาขวดมาใส่ที่เครื่องปุ๊บไปเสร็จก็จะออกมาแล้วก็ไปรับเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ หรือใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของต่างๆนะคะ อันนี้เป็นโซนช็อกโกแลตนะคะ พอใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสจะเห็นว่าช็อกโกแลตเยอะมากเลยนะคะ เป็นช็อกโกแลตรูปแบบต่างๆเยอะเลย แล้วก็มาถึงโซนที่ชอบมากที่สุดคือตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ คือชอบมากเลย ตัวขนนุ่มนิ่มมากค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาเช็คบิลแล้วค่ะ ของเยอะแยะมากมายเลยที่เราซื้อมา แต่ของที่เราอยากได้คือเนื้อนะคะ ได้เนื้อมา2อย่าง โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ช็อปที่เรามาก็คือ Spar มันเรียกว่า Spar ใช่ไหม
ใช่
Spar ก็คือเราได้ไก่หนึ่งตัว แล้วก็ได้ขาหมูเยอรมันมา แล้วก็ของอื่นๆอีกก็มีไวน์2ขวด เราได้ไวน์มา2ขวดนะคะ แล้วก็ของอื่นๆนิดหน่อยก็คือ สรุปว่า วันนี้เราได้เนื้อมา2อย่างก็คือที่อยากกินเลย เดี๋ยวยังไงเรากลับบ้านก่อนนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย สวย อยากได้สวยมากเลย เซอร์ไพรส์จากคุณพ่อคุณแม่ของแฟนนะคะ เป็นคริสต์มาส decoration สวยมากเลย
คุณแม่ได้อันนี้
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ เป็นดอกไม้ for Christmas right?
ใช่ ชื่อ Weihnachtsstern.
What is called? โอเค ชื่อเรียกยากมาก อันนี้เป็นสำหรับคริสต์มาสจะเป็นเหมือนเป็นดอกไม้ flower
ใช่
สวย สวยมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่น่ารักมาก รู้ว่าชอบตกแต่งบ้านชอบของคิ้วๆ ก็แบบน่ารักมากเลย ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอยติดตามว่าในคลิปวิดีโอหน้า Honey Ptk จะพาไปที่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย